สวัสดีจ้า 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 นี่คือททท.สำนักงานจันทบุรีจ้า
ลูกปัดค่ะ
ดีเจแบทธนบันเองนะจ๊ะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ร้านน็อตโตะยำปากบาน
อ่าฮะ
เดี๋ยวนี้จะมาลองชิมยำกันดูว่าถ้ากินแล้วปากจะบานไหม
ถูก แล้วมารู้ป่ะ คือด้วยความที่จันทบุรีอ่ะเขามีคอนเซ็ปต์ของเขาไงว่าสุขทุกวันที่จันทบุรีแต่ว่าวันนี้เราว่ามากกว่าสุขแล้ว
อือฮึ ค่ะ
คือจุกทุกวันที่จันทบุรี
จะจุกไหมอ่ะจะจุกแล้วจะบานไหมไปดูกันค่ะ
ไปดูไปดู คุณปัด
ค่ะ
ไม่น่าเชื่อว่าสั่งที่น็อตโตะเนี่ยเขาทำไวมากเลยนะ
มากค่ะ
จริงๆไม่ถึงชั่วโมงด้วยเหอะคือเร็วมากแล้วถึงบอกว่ามาเที่ยวจันทร์แล้วมันสนุกจริงๆเนาะมันสุขที่ใจแล้วมันจุกที่ท้องเดี๋ยวจะมาจุกๆให้ดูว่าที่นี่ยำน็อตโตะปากบานเนี่ยเป็นยังไง
ไม่ถึง3 ชั่วโมงนะคะ <laughs> ไม่ใช่ <laughs> ค่ะ สนุก ใช่ค่ะ
ปัดเริ่มเลยปัดอยากกินจานไหนก่อน
ชอบกินไข่ ขอลองไข่ก่อน
ได้
เราต้องโกยโกยน้ำมันก่อน
แค่เห็นก็ฟินแล้ว
เอานะ
เอาเลย เฮ้ยกลิ่นดี
อืม
เฮ้ยรสชาติ
หืม
เฮ้ยอะไร
ติดคอ
ไม่ใช่ประเด็นคือจะบอกว่าให้แกเคี้ยวก่อน
อ๋อ อืม มันค่ะมัน
มันหอม
หอม หอมมะนาว
ที่ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าที่เราสั่งมาเนี่ยเขาเรียกว่ายำปากบาน
ค่ะ
คือจะเป็นเซตใหญ่มากหลายร้อยแต่ว่าคุ้ม
มา4 คนกินอิ่มพอดี
จริง จริงแต่ว่าบางคนแบบว่าเป็นคนกินเก่งๆเงี้ยก็2คนก็อยู่ได้หรือว่าคนเดียวอาจจะกินแบบว่าหนักๆจุกๆก็มาเลย
กินจุ 2 คนก็โอเค กั้งนะคะ
เขาบอกว่าที่นี่คือยำปากบานใช่ป่ะ
ค่ะ
จุดเด่นหลักๆเลย
จุดขายอะ
คือมันจะต้องแบบว่ากินแล้วเราก็ต้องปากบานด้วย
ปากต้องบานค่ะ
คือเราต้องเอาเข้าแนวขวางนี้ให้ได้
<laughs> อืม กั้งทิ่มเหรอคะ <laughs> โอ้ยสดสดสด พูดไม่ออกกันเลยทีเดียวค่ะ
ให้แกใช้ฉันพูดทั้งที่มีก้างในปาก
<laughs>
จะบอกว่า น้ำในเนื้อมันนะหวานมาก
อืม
ไม่แบบว่าเหม็นคาวอะไรเลย
สุดยอด
แล้วก็ด้วยน้ำยำเขาว่าพอรสมันจัดใช่ป่ะมันเลยแทรกเข้าไปในเนื้อเว้ย
ดับ ใช่ค่ะ
จริงๆ
ดับกลิ่นคาวแล้วก็ที่สำคัญก็คือเนื้อมันแบบว่าซึมน้ำเข้าไปน้ำยำแบบ
อ่ะปัดอยากกินยำอะไรต่อ
ต่อไปอันนี้ดีกว่าไข่แมงดายำ 3ไข่ไข่ปูไข่ปลาเรียวเซียวแล้วก็ไข่แมงดา
มีไข่ปูด้วย แมงดา ใช่
ตอนนี้เราจะเอา3ไข่มารวมกันค่ะ
รวมเลย
ต้องปากบานใช่ไหมคะ
ต้องปากบาน โอ้ยตายแล้ว ปัดก็ไม่แพ้ปัดก็ไม่ยอมไง
อืม
ปัดก็ทำให้รู้ว่าน็อตโตะทำให้ปากใครบานก็ได้เข้าใจป่ะ
ปากทุกคนบานได้
อยู่ที่ขนาดของช้อนเท่านั้นเอง
ขนาดของปากเลย
ดีไหมรสชาติเป็นไง
ดีค่ะไข่สดทุกอย่าง
สดจริงๆไข่ปลา
มันแปะมันแตกในปากค่ะน้ำไข่
ว้ายน้ำไข่
แตกในปากเลยจ้า
ว้ายตายแล้วเฮ้ยมันออกอากาศได้จริงๆนะ
ออกอะไรเอาได้เอาได้
เธอดูเนื้อมันออกได้ง่ายๆเลยเห็นปะเนี่ยดูดิ นี่ นี่อันนี้คือยำหอยแครงเนาะ
หอยแครงค่ะ
อันเนี้ย เขาใส่ปลาร้าด้วย
ค่ะ
มันเลยหอมปลาร้านัวปลาร้าบวกกับว่าเราชอบกินหอมมาก
ค่ะ
เธอ
ชอบ
เวลามันใส่มาหอมมันใส่เนื้อใส่อะไรมาอย่างเงี้ยเธอต้องกินนะ
มันลงตัว
เธอต้องกินนะเธอห้ามเขี่ยออกเพราะว่ายำทุกอย่างอะตราบใดเขาใส่อะไรมาแล้วเนี่ย
ใช่ กินไปเถอะ
นั่นคือมันดีแล้ว
มันดีแล้ว
ดื่มด่ำปูดีกว่า นี่ปูนะ ปูที่ดีอ่ะมันต้องเนื้ออย่างนี้เว้ยนี่มันต้องเนื้อแบบนี้เลย
แล้วน้ำยำนี่ก็ซึมเข้าไปในเนื้อปูแล้วค่ะ
แล้วก็ไม่ใช่ว่าขนาดจะแบบว่าเฮ้ยไปเล็กๆเล็กๆแล้วแบบว่าดูดนิดนึงแล้วคือ
ไม่สะใจอ่ะ
ไม่สะใจ อันนี้คือแบบว่านี่คือเอาเข้าไปแล้วคือดูดได้พักใหญ่อ่ะ
คาปากอยู่อย่างนั้นนะคะ โอ้ยตายแล้ว กินไม่เผื่อแผ่หมาแมวเลยนะจ๊ะ
แกอร่อยมาก และอีกอย่างหนึงที่ชอบขอโทษนะ เริ่มไม่แบบว่าปัดกินปัดกินไม่เริ่มละกินเอง
กินเองจ้ะ <laughs> กุ้งจ้ะเมื่อกี้เข้าไปแล้วค่ะ
อร่อยเฮ้ยมันอร่อยจนแบบว่า
ซัดน้ำเข้าไปน้ำตามเข้าไปค่ะกรอกน้ำเข้าไป เป็นไงคะ
แกมีหลอดปะ
ดูดเลยเหรอจ๊ะ
ใช่
มีอันนี้จ้ะตักเลยค่ะ
พูดเล่นเอาเป็นว่าคุณผู้ชม นี่คือน็อตโตะยำปากบานที่จังหวัดจันทบุรีตามรอยมา
ใครมากินปากบานทุกคนนะคะ
ถูก
ใช่ค่ะ
แล้วก็คิวเขาเนี่ยอ่ะคิวอาจจะยาวมากแต่การจัดการเขาดีอ่ะอย่าลืมว่านี่คือการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานจันทบุรีเนาะสุขทุกวันที่จันทบุรีเนาะที่สำคัญคือวันนี้ไม่ได้มาสัมผัสแค่ความสุขแล้วแต่มาสัมผัสว่า มาถ้ามากินที่เนี่ยตราบใดก็กินทุกๆร้านในจันทบุรีก็จุกอยู่ดี
จุกทั้งสุขทั้งจุกนะคะที่จันทบุรีวันนี้เราทั้งสองคนต้องลาไปก่อน
ลาไปก่อนจ้าขอจัดหนักจ้า
ขอจัดหนักจัดเต็มมันก่อนไปละค่ะ
บ๊ายบายจ้า อร่อย เอาได้เหรอ สวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณน็อตโต้
ค่ะ
ร้านคุณแบบว่าเก๋มากอ่ะจนแบบวันนี้ททท.สำนักงานจันทร์จะต้องแบบ มาหาความสุข
ต้องมาถึงที่
ใช่
ต้องมาบุกเนาะ
ใช่
ดีใจไหมที่มันไม่ได้เบอร์เนี้ยได้ขนาดเนี้ยดีใจไหม
รถดีใจมากค่ะ
คุณน็อตโต้ยำคุณราคาไม่แพงด้วยให้เยอะด้วย
ให้เยอะด้วย
บอกหน่อยว่าถ้ามาถึงนะเราต้องควรจะต้องสั่งอะไรดี
อ๋อ ควรสั่งทุกอย่างนะเพราะว่าน้ำยำของเราแต่ละอย่างแต่ละเมนูคือแตกต่างกันคือไม่ซ้ำซากจำเจอะค่ะหลายอย่างแล้วก็ของที่ว่าให้ได้เยอะราคาไม่ถูกเราใช้ของในท้องถิ่นของจันทบุรีของเราเอง
มันเลยไม่แพงไงเพราะมัน
ใช่ค่ะเราได้จากของจาก ทาง เขาเรียกอะไรทางไต่เรือเราเองคือจากเรือใหญ่เลยใช่ไม่ต้องไปผ่านใครมากอย่างเงี้ยค่ะใช่เราก็จะได้ของถูก
ใช่ค่ะ
สดเราใช้ของเป็นค่ะคือเขาเอาของเป็นมาส่งเราเลย
อ๋อแล้วเราก็ค่อยมาทำให้
เราให้มันน็อกเองค่ะ
เลิศดีแล้วทำไมเนื้อ
ใช่ เพราะว่าเราจะไม่ให้เขาน็อกมาให้เราไม่รู้ว่าเขาน็อกมานานหรือยังอะไรเงี้ยเราจะใช้แค่น็อกวันนี้ขายอีกวันหนึ่งน็อกวันนี้ขายอีกวันนึงแค่ขายแค่หมดอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เนาะ
คุณภาพมันอยู่ตรงนี้นี่เอง
ก็เลยเป็นดั่งภาพที่เราดูดกันเมื่อครู่นี้ดูดนั่นคือของจริงเลย
มันหยุดไม่อยู่จริงๆค่ะน้ำยำก็ดีทั้ง ปูกั้งกุ้งคือแบบหวานสดทุกอย่างคือแบบดีต้องบอกเลยว่าดีจริงๆค่ะ
อ่ะท้ายนี้เราก็เก็บแชร์คุณ <laughs> อ๋อไม่ใช่ พอดีหอบมาเหมือนเก็บแชม <laughs> ขอบคุณมากเลยคุณน็อตโตะที่เปิดร้านดัง ๆ แบบนี้ให้ชาวจันทบุรีแล้วก็รวมถึงแถบๆอื่นได้แวะมาเที่ยวที่เมืองจันทร์ด้วย
นักท่องเที่ยวจะมากันประจำเลยช่วงวันหยุดอย่างเงี้ยแล้วเขาจะถามว่าทำไมถึงไม่ไปเปิดต่างจังหวัดบ้างเปิดที่นู่นมาที่คืออยากให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวจันทบุรีค่ะ มาสัมผัสกลิ่นอายของเมืองจันทร์ใช่ เพราะว่าเมืองจันทร์มีอะไรเยอะเยอะกว่าที่ทุกคนคิดค่ะ
เนาะอ่ะฉะนั้นอย่าลืมนะฮะ แวะมาถึงจันทบุรีแล้ว
ต้องมาน็อตโตะ
หนึ่งที่ที่ไม่ไปไม่ได้เลยก็คือที่น็อตโตะนะฮะมา
แลนด์มาร์คสำคัญค่ะ
ถูกอันนี้บอกเส้นทางหน่อยว่าจะไปเส้นทางไหนดีเนี่ย
เส้นทางคือเส้นทางเนี้ยสามารถผ่านไปยังทะเลแหลมสิงห์
อ่าฮะ
แล้วก็เจ้าหลาวได้ ทะเลบางกะชัยได้คือผ่านท่องสถานที่ท่องเที่ยวหลายที่เลยค่ะ ถ้าเกิดลูกค้ามาไม่ถูกนะคะ เปิด Google Map ได้เลยค่ะ search ชื่อน็อตโตะยำปากบาน Google Map พามาถึงหน้าร้านเลยค่ะ
เนาะ
สะดวกสบายนะคะ
ไม่มีชื่อนี้ซ้ำที่อื่นนะจ๊ะ
ไม่มี
ใช่
เจอแน่นอนนะฮะขอบคุณมากคุณเราจะต้องไปสำราญใจต่อแล้วแค่นี้แหละ
ที่ มีหลายที่เลยที่เราต้อง
แล้วอย่าดราม่าว่าเราชวนเขามาคุยแล้วเขาไม่ได้ยำคือตอนเนี้ยเป็นช่วงที่คุยได้โอเคปะ
คุยได้
เออ bye bye สวัสดีจ้า
ขอบคุณค่ะ
และนี่คือความสนุกสุขทุกวันที่จันทบุรีกับทททสำนักงานจันทบุรีจ้า
ขอบคุณค่ะ